ทรงแบบนี้นะ ออกรถแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นจะได้รับผมอ้น JC BIGBIKE นะครับ คันที่แล้วสีนี้เลย แต่งประมาณนี้เลยท่อฟูโมลิแบบนี้เลย แต่ ไปเรียบร้อยแล้วคันนี้แต่งหนักกว่าเดิมอีก โอ้โห ดู พามาชม CBR หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับ นี่ตัวนี้เห็นลายคาร์บอนคาร์บอนแม่งเต็มคันนะทำเป็นเล่นไปอ่ะ จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า นะครับ อ่ะ ดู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 นี่ สวย อันนี้สวยจริง เค ทู Factory นะครับ นี่มีสล็อตด้วย เฮ้ยไม่งานไม่ดีว่ะ ใช้ได้เลยว่ะ งานดีที่สำคัญ มีปีกด้วยนะ ตัวนี้ใส่อุดกระจกยังไม่พอ คือเขาใส่ปีก แล้วก็ใส่อุดกระจกซ้ำผมก็ยังงงๆนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไร อภัยได้มาอย่างนี้ก็อย่างนี้ และที่สำคัญปีกแม่ง มีกระจกให้ดูจริงๆด้วย เฮ้ย ใช้ได้ว่ะ และนี่ก็คือกระจกเลนนูนนะครับ กระจกเขาเรียกอะไร สะท้อนสิ่งไม่ดีออกจาก <laughs> ออกจากตัว อ่ะ เป็นไงล่ะ อ่ะมาดูหน้าดูหน้า สวยสวยดูดิ โอ้โห เฮ้ย แค่สองชิ้นแรก
เหมือนตัวแบบที่มันบินได้อะที่มีหูตรงกลาง
ตัวที่มันบินได้เหรอ
คล้ายๆกระรอกกระแตแต่มันบินได้บางครั้ง
กระรอกบินเหรอ
อ่ะ
เออ เหมือนกระรอกบินนะ ตอนแรกอ่ะ ผมกะจะปิดปีกข้างๆอีกอันหนึ่งที่เป็นลาย Kevlar ให้ เดี๋ยวไม่กลัวมันจะเลอะเทอะว่ะ นะ แต่ว่าไม่เป็นไร แบบนี้ก็คิดว่าโอเคละนะ แล้วก็อ่ะ ไล่มาแก้มแก้ม ไม่แก้มข้างเป็นลายคาร์บอนด้วย สวยเลย ตัวนี้เป็นลายเดียวกับปีกบนเลยนะครับ แล้วก็มีการหม้อน้ำนะ การหม้อน้ำสเตนเลสของไลคันแน่ เรามีลีออนแล้วก็มีไลคันด้วยนะ อ่ะ โช้ค upside down ปกติจานนะครับสึกระดับเดียวเท่านั้นนะครับ นี่แล้วยางอะไรวะเยลลี่เกมโทริสโม จี ที เออ จี ที ตัวนี้ก็จะแข็งๆหน่อย Angel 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 จี ที มันจะเป็นประมาณว่าของ touring มั้งนะ น่าจะประมาณ touring อ่ะ ท่อ ฟู ตัวนี้โมริวากินะครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพามาดูนิดนึง นี่เป็นรอยนิดนึง นิดนึงดีนะเขาใส่กันไว้ให้แล้วเนี่ย นิดเดียว ดูดูดิกล้องซูมยังแทบจะไม่เห็นเลยนะประมาณนี้นะ แล้วก็ ไหน นี่นิดเดียว ดูก่อนนิดเดียว นี่บางมากเลย ขัดเก็บดีๆนะ แต่นี่เอาไปเลย ดิบๆกันเลย ไม่ต้องขัดไม่ต้องเก็บทั้งนั้นน่ะอ่ะยางหลังนะครับ ลายเดียวกับยางหน้านะ ดอกเหลือๆเลยนะ ดอกไม่หนาจริง เดี๋ยวนะแป๊บนึงขอดูยางก่อนเบอร์อะไร ร้อยอ่าว่าแล้วเชียวร้อยเก้าสิบยางปียี่สิบเอ็ดผมว่าแล้วทำไมมันมันใหญ่ๆวะร้อยเก้าสิบนะนี่ท้ายสั้นของแมสแน่ อันนี้ใช้ได้ดูแบบนะ มันดูแบบพร้อมบินอ่ะมันเป็นแบบซี่สล็อตเนี่ยคล้ายๆจับทรงกับข้างหน้านี่คือใช่เลยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นซี่สล็อตเนี่ย ติดด้วยไฟเลี้ยวเดิมได้นะครับแล้วก็มีครอบตุดมดเนี่ยตดมด ตรงรุ่นเลยแล้วก็เดี๋ยวมี เบาะคนซ้อนเดิมมาให้นะโซ่สเตอร์เต็มเปี้ยนี่ล้างให้เรียบร้อย ฉีดน้ำยาให้ไอ้ยไม่ใช่ซิลิโคนอ่าเรียบร้อยเลยนี่การ ยี่ห้ออะไรวะ seven speed อ่าเจ็ดเกียร์เจ็ดเกียร์ภาษาไทยอ่ะ มี quick shifter ให้ด้วยนะแข้งข้างนี้มีรอยเฉพาะข้างนอกตัว cover นิดนึงอ่าประมาณนี้นะครับก็เหลี่ยมมุมดีถือว่าใช้ได้เลย อ่ะลืมพาไปดูข้างบนข้างบนนี่เด็ดเลยเดี๋ยววนมานี่นี่นี่โอเคข้างบนนี่ก็นอกจากปลอกเร่งปลอกเร่งแต่งแล้วก็มีมือเบรกมือเบรกแต่งอันนี้ให้ความรู้สึกดีก้านมันเรียวแล้วก็เป็นงาน ซี เอ็น ซี ก็ความรู้สึกดีนะจับแล้วแบบรู้สึกเออโอเคแน่นๆดีนี่ที่สำคัญ กันสะบัดนะครับเป็นขาจับของคามูอิตัวนี้ก็ร่วม ห้าพัน น่าจะ สี่พัน กว่ามั้ง สี่พันห้าร้อย มั้งแค่ขานะอย่างแพงอ่ะแต่ ตรงรุ่นแบบว่ายึดกับน็อตตัวใหญ่อ่ะแม่งโคตรเนียนเนียนจริงแล้วก็ อันนี้ วาย เอส Racing อ่าตัวท็อปนะครับชุดนี้ก็ตีไปประมาณ หนึ่งหมื่น เฮ้ยเกินป่ะวะเกินดิ วาย เอส ตัวท็อปมันมันเท่าไหร่อ่ะ เกินเกินเกินชุดนี้เกินหมื่น ขออภัยนึกว่าตัวธรรมดาโอเค มาดูเลขไมล์กันดีกว่ากุญแจสองดอกโอ้ยลืมพูดนี่ กันรอยนะครับกันรอยเข็มขัดกันลื่นข้างถังกันรอยฝาถัง มีให้ครบบอกเลยว่าทรงดีนะคันนี้มีอนาคตกันเลยทีเดียวเชียวเอ้ติดฟิล์มให้ด้วยไม่แท้แน่นอนใครกอแล้วไปก่อสองหมื่นหกร้อยกิโลเท่านั้นนะโอเคมาฟังโปรโมชั่นกันดูรถกระจกรอบคันแล้ว ฟังโปรโมชั่นกัน ราคา ราคาอะไรวะ โปรโมชั่นเงินผ่อนนะครับออกรถแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะ เอ่อหน้ามืดไหมหน้ามืดไหมไม่มืดโอเคเดี๋ยวจะยืนตรงนี้เลย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับตะวันออกลิสซิ่ง อ่าผ่อนอยู่ ห้าหนึ่งห้าศูนย์ กี่ปีนะห้าปีจบโอเคห้าปีจบห้าหนึ่งห้าศูนย์เตรียมแบงค์พันมาสองใบก็พอนะแต่ส่วนโปรโมชั่นนี้ผมจะบอกให้ว่ามันจะหมดเขตเอา สิ้นเดือนเอ้ยกลางเดือน โปรโมชั่นนี้หมดเขตกลางเดือนนะครับแต่แต่แววนี้ใครจะอยู่นานบอกเลยว่าสวยงามขนาดนี้นะครับโอเค ดูรถสุขสวัสดิ์สามสิบห้าหรือว่าโทรศูนย์ เก้า ห้า หก สี่ เก้า ห้า ห้า หก สี่ราคาเงินสด หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ รับแลกรับเทิร์นทุกรุ่นนะครับมุมนี้หน้าหน้าดำไหม โอเคใช้ได้เลยอ่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า